โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ Reaction กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของ อ่าเรียกได้ว่าจะพูดยังไงดีอ่ะมันเหมือนเป็นตัวอย่างแล้วกันนะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็น preview ใช่ไหมครับที่มันเป็นตอนครึ่งตอนของตอนที่ หนึ่ง หรือว่าตอนหลายๆตอนใช่ไหมจากถังซานอย่างเงี้ยสมมติช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีการ ย้อนเข้าไปเล่าตอนก่อนหน้านี้ใช่ไหมพอตอนครึ่งเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเหมือน preview ให้เราเห็นว่าเฮ้ยในตอนเนี้ยมันมีโอกาสเจอใครบ้างอะไรประมาณนั้นใช่ไหมก็เป็นในส่วนตัวของพระเอกพ่อพระเอกนะครับเจ้าสำนักถังแล้วก็ไอ้ทายาทตระกูลมังกรสายฟ้าใช่ไหมครับตอนก่อนหน้านี้แต่ว่าคราวนี้อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวอย่างตอนที่หนึ่งเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาดูใน วี ที วี ของจีนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ มันเห็นหน้าปกไปแล้วแหละนะครับผมก็รู้เลยว่าสปอยไอตอนเนี้ยมันมีใครบ้างคือผมเห็นหน้าปกปุ๊บผมแบบโอ้โห น่าจะเป็นตอนที่ผมคิดจริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นตอนไหนนั่นเองนะครับมา
颗新星应运而生，更与我唐门会有千丝万缕。
อันนี้น่าจะเป็นสงครามของภาคหนึ่งนะ
却迷雾
อ่า เห็นพระเอกอะสปอยหน้าปกแม่งคืออันนี้เลยนะครับ
带着这把匕首
อืม
霍小弟，
ก็คือฝั่งแม่ตัวเองอันนี้ตอน
这是
สองคนนี้มาโดป่าพระเอก อ่ะประมาณนี้นะครับ คือหน้าปกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะหน้าปกมาเนี่ยมันเห็นเป็นถังซานกับเสียวอู่อ่ะผมก็เลยโอเคมึงสปอยกูแล้วนะครับประมาณนี้ซึ่งไอตัวอย่างตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นถ้าเป็นในมังงะที่ผมอ่านมาเนี่ยมันคือตอนที่ศูนย์ เอ่อตอนที่ศูนย์เนี่ยมันจะมีถังซานกับเสียวอู่เนี่ยมายืนคุยกันเพราะว่าถังซานกับเสียวอู่เนี่ยเขาไปเขตแดนของเทพแล้วใช่ไหมครับก็คือไปโลกเทพแล้วนะตัวเองเป็นระดับที่สูงกว่ามนุษย์ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มายืนคุยกันนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆคือเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่ศูนย์นะตอนแรกๆเลยน่าจะมีถังซานมายืนคุยกับอ่าเรานี่แหละนะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนนี้แหละเพราะว่าในตอนที่ศูนย์ของมังงะก็มีถังซานกับเสียวอู่มายืนคุยกันเหมือนกันนะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสงครามของอ่าถังซานภาคหนึ่งนะคิดว่านะครับก็คือเป็นอ่าศึกสองเทพ วี เอส สองเทพใช่ไหมครับแล้วก็ไอเนี้ย ไอเนี่ยไอ ไอไอตรงกระท่อมเนี้ยผมไม่แน่ใจเลยว่ามันมันคือตอนไหนของมังงะวะเพราะว่าผม ผมอ่านมาทำไมผมไม่เจอวะเป็นตอนที่พระเอกมัน มันแบบว่า ไอไปเข้าปลดล็อกอ่าวิญญาณยุทธก็ไม่น่าใช่เพราะว่าวิญญาณยุทธพระเอกมันไม่ได้ดีอ่ะตัวพระเอกมันจะบอกเลยว่าวิญญาณยุทธมันก็คือแบบไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้ดีเลยด้วยซ้ำหลายๆคนมองว่าเป็นขยะด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเอาตรงๆเนี่ยพระเอกมันค่อยมาโม้ตอนที่เขามีสัตว์วิญญาณล้านปีใช่ไหมซึ่งดวงตาพระเอกเนี่ยเอาตรงๆนะมันก็คือเหมือนกับไอ้เนตรปีศาจของอ่าของไอ้ไต้มู่ไปอ่ะใช่ไหมครับเป็นไอ้ตัวราชสีห์ใช่ไหมซึ่งมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าของพระเอกมันอาจจะเป็นแบบวิญญาณยุทธแปรผันที่มันแบบเป็นเน้นไปในตาไปเลยก็เลยอาจจะดีกว่าเนตรปีศาจใช่ไหมประมาณนั้นแต่มันก็แบบอย่างที่บอกถ้าไม่มีสัตว์วิญญาณล้านปีเนี่ย ตาพระเอกแม่งก็ไม่ได้มีดีหาอะไรเลยเพราะฉะนั้นพระเอกมันก็เน้นดวงด้วยแหละนะครับก็คือได้ทั้งดวงสัตว์ล้านปีได้ทั้งดวง ปลดล็อกในส่วนตัวของไอ้วิญญาณยุทธที่สองใช่ไหมแล้วก็ยังเสือกมีวิญญาณยุทธที่สามอีกนะครับเป็นเป็นเทพจากโลกอื่นมาอีกอะไรประมาณนี้คือมันก็ก็ดวงด้วยแต่มันก็ขยันด้วยจริงๆนั่นแหละเนี่ยพระเอกภาคนี้ซึ่งถ้าเราไปอ่านมังงะหรือว่าไปอ่านนิยายมาดูดีๆเนี่ย พระเอกจะค่อนข้างขยันซึ่งมันฝึกตลอดเวลาเลยนะครับขนาดตอนนอนตอนนั่งตอนไปประมูลของแม่ก็ยังนั่งฝึกอ่ะคือพระเอกมันขยันมากเพราะว่าเขารู้ว่าตัวเขาอ่ะอ่อนแอกว่าคนอื่นเออในรุ่นเดียวกันเนี่ยร่างกายพระเอกอ่อนแอมากเพราะฉะนั้นอย่างน้อยพระเอกภาคเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่า โอ พี แบบเน้นดวงแล้วก็มาขี้โม้ให้เราฟังนะอย่างน้อยเขาขยันจริงๆอะไรประมาณนั้นเพราะว่าไอตัวหวังตรงหรือว่าตัวนางเอกเนี่ยนะครับที่เป็นร่างผู้ชายเนี่ยมันขี้เกียจไงมันไม่อยากฝึกนู่นนี่นั่น เพราะว่าจะฝึกแต่ละทีก็นั่งกอดกับแต่พระเอกอะไรประมาณนี้นางก็เลยไม่ค่อยอยากฝึกอะไรประมาณนี้ก็เขินอายใช่ไหมนะอันเนี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่า เชี่ยแสงสีทองนี่มัน <laughs> มันคือตอนไหนวะนะครับเพราะว่าในอ่านมังงะมาทำไมมันไม่มีวะเออผมก็เลยงงๆตอนนี้แหละเดี๋ยวต้องลองไปดูในแอนิเมชันอีกทีหนึ่งว่ามันคือตอนไหนนะครับอันนี้คือไม่รู้จริงๆว่ะใครรู้เนี่ยสปอยหน่อยแล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่ามันคือตอนไหนวะนะครับประมาณนี้
更与我唐门。
เนี่ยสังเกตว่ามันขึ้นถึงฟ้าเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นตอนที่พระเอกมัน มันรวมวินไอรวมแบบหรือว่าดูดวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณล้านปีที่เป็นหนอนไหมน้ำแข็งอ่าพี่เพ้อฝันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะใช่แหละแต่
会有
แต่มันแต่ในมังงะมันดูดในป่าอะผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยงงว่าอันนี้ทำไมมันอยู่ในกระท่อมวะนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นโรงเรียนไอโรงเรียนสื่อไหลเคอร์หรือว่าโรงเรียนเช็คเนี่ยในปัจจุบันที่มีรูปปั้นของสามอาจารย์นะสามอาจารย์แล้วก็พวกพระเอกเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือถังซานนะนะครับพวกพระเอกอยู่ข้างหน้าอันนี้คือสามอาจารย์อยู่ตรงกลางแล้วก็สปอยนิดนึงนะครับต้นไม้อ่าต้นไม้ใหญ่ๆตัวเนี้ยมันเป็นที่ประชุมของพวกระดับสูงในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับก็คือเป็นสภามันเรียกว่าสภาไอถ้าเป็นในมังงะมันบอกว่ามันคือสภา
或是
ตีศูนย์อ่ะสามง่ามอ่ะนะครับเออนะครับประมาณนั้นในต้นไม้เนี่ยก็จะมีแบบสภาของพวกผู้อาวุโส พวกแบบอาจารย์ใหญ่นั่งคุยกันอะไรประมาณนี้นะ
看清他的命运。
อ่า อันนี้ก็เป็นบ้านตระกูลของไต้มู่ไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือเขตแดนเทพเนาะ
迷雾重重。你是谁？
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นพ่อพระเอก แล้วก็พระเอกแบบเดิน น่าจะเข้าไปในป่าชิงหลัวใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นตอนที่แม่เขาตายแล้วก็ให้ของขวัญชิ้นเดียวที่พ่อเขามอบให้มากับพระเอกเนาะ เป็นมีดประจำตระกูล แล้วก็ฝังแม่ตัวเอง อ่า แล้วก็อันเนี้ยเป็นตอนที่ <laughs> เจ้าสำนักถังแล้วก็ทายาทตระกูลมังกรสายฟ้ามาโดปลาพระเอก พระเอกเนี่ยเขาเข้ามาในป่าแล้วก็แบบหาปลากินอ่ะนะครับ หาปลากินเพราะว่าตาเขามันพิเศษไงเขาเลยจับปลาได้เยอะ แล้วก็มานั่งปิ้งปลาแล้วก็พวกสองคนเนี้ยก็มาโดปลาเขาเพราะว่าจะมาหาวงแหวนวิญญาณให้ไอตัวเจ้าสำนักถังด้วยนะครับ ประมาณนั้นก็เลยจับพลัดจับผลูเจอกัน นะ แล้วก็จบเลยตอนนี้ แสดงว่าหลักๆเลยคือผมมองว่าในแอนิเมชันตอนที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า
他的命运。
การเอาตอนที่ศูนย์ของมังงะนะ ผมไม่แน่ใจว่านิยายเขา นิยายเนี่ยมันเป็นตอนที่เท่าไหร่ เพราะว่ามังงะมันเป็นตอนที่ศูนย์ไง
会有千丝万缕关系。
นะครับเป็นตอนที่ศูนย์แล้วก็อาจจะรวมประมาณตอนหนึ่งตอนสองตอนสามไปด้วยประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดส่วนใหญ่เนี่ยแอนิเมชันมันจะเอาประมาณสี่ตอนมารวมเป็นหนึ่งตอนอ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้เนาะหลักๆคือจากประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอนิเมชันตำานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองเนี่ยจะมีกำหนดฉายใน วี ที วี ไทยแล้วก็ของจีนในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับเนาะเผื่อใครแบบเอ้ยรอดูว่าถังซานมันจะเข้าตอนไหนนะครับเวลาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็น สิบโมงเช้าของเวลาจีนถ้าเป็นเวลาไทยผมไม่แน่ใจว่ะน่าจะประมาณ เก้าโมงปะนะครับประมาณนี้นะก็เอาเป็นว่าประมาณ สิบโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วกันนะครับอิงตามเวลาของจีนนะครับประมาณนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับนะ